Hey guys, hello guys, what's up guys? สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการ เรียนสนุกลุกนั่งสบาย Styleครูเกมส์
Wow.
อ่ะวันนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันถึง part ที่ สิบสาม แล้ว หรือภาษาอังกฤษก็คือ Unit หนึ่งจุด หนึ่งสาม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำอะไรกัน เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ Let's go. Look at exercise seven แบบฝึกหัดที่ เจ็ด นะครับ กิจกรรมที่ เจ็ด เลยนะครับ Read it together อ่านพร้อมกันเลยนะครับ Ask a partner and then tell the class. Use the words in the box. อ่าคราวนี้เราแบ่งเป็นทีละประโยคนะครับ Ask a partner and then tell the class. Use the words in the box. โอเคนะครับ เขาให้เราทำอะไรครับ เขาให้เราทำ ask ก็ให้เราถามครับ a partner ก็คือคู่หูของเรานั่นเองนะครับ หรือเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ and then tell the class บอกให้ทั้งชั้นนำเสนอหน้าชั้นหรือว่าบอกให้เพื่อนๆในในคลาสนะครับ รู้ต่อไปครับ use the word ใช้คำในกล่องก็คือกล่องนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูคลิปนี้เราอาจจะไม่มี partner ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวครูนะครับจะเป็น partner ให้กับนักเรียนเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ว่าจะถามตอบกันยังไงนะครับโอเคมาดูครับก็มีผู้หญิง สอง คนนะครับอ่าคนแรกนะครับกับคนที่สองนะครับ คนที่สองนี่จะชื่อเมย์นะครับ คนนี้ชื่อเมย์นะครับส่วนคนนี้เขาไม่ได้บอกนะครับ ให้ชื่อลินดาใช่ลินดาให้ลินดาลินดาจะถามเมย์นะครับ ถามว่าเมย์ do you like art? Again อีกรอบนะครับเมย์ do you like art? แปลว่าอะไร แปลว่า เมย์คุณชอบวิชาอะไรครับ art ศิลปะ หรือไม่ เมย์ตอบว่า yes I do. Yes ก็คือใช่นะครับ ก็คือใช่ฉันชอบนะครับ เพราะว่าทำไมถึงตอบ yes I do นะครับ เพราะว่าเขาถาม do นั่นเองนะครับ ถาม do นะครับ ก็ต้องตอบ do นะครับอ่าต่อไปลินดาถามอีกรอบครับ Do you like maths? Do you like maths? นะครับ ก็คือวิชาอะไรครับ คณิตนั่นเอง คุณชอบวิชาคณิตไหม เมย์ตอบว่า No, I don't. No, I don't. นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถาม do นะครับ ก็ต้องตอบ do เหมือนกัน แต่ว่าเป็นประโยคปฏิเสธต้องมีอะไรเสมอครับอ่าก็คือต้องมี not เสมอนั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับ จากคำว่า not ตัวนี้ครับ อ่ามาจากคำว่า not นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นคำถามแบบง่ายๆนะครับ ก็คือ do you like ตามด้วยวิชาในกล่องนี้นั่นเองนะครับ ตามวิชาในกล่องนี้เองซึ่ง art กับ maths เราถามไปแล้วเหลืออีก สี่ วิชานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสลับกันถามต่อนะครับ โดย yes หรือ no นะครับ เดี๋ยวครูจะมีรูปให้นะครับ แล้วเราก็ตอบตามรูปภาพเห็นไหมครับ อ่าก็เดี๋ยวสลับกันตอบเดี๋ยว ข้อแรกครูถามก่อนแล้วกันนะครับ ข้อแรกครูถามก่อนแล้วก็เดี๋ยวแล้วเราตอบนะครับ แล้วก็ข้อที่ สอง เราจะได้ถามครูแล้วครูเป็นคนตอบสลับกันไปอย่างนี้เนาะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ไปเตรียมอุปกรณ์มาเลยนะครับดินสอปากกายางลบไม้บรรทัดสมุดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเจอกันในหน้ากิจกรรมเลยนะครับไปไปหาอุปกรณ์ โอเคนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็หาอุปกรณ์มาครบแล้วใช่ไหมครับอ่ะมาข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกก็คือครูนะครับ จะเป็นคนถาม ส่วนเราจะเป็นคนตอบนะครับ หลังจากที่เราถามตอบอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราเฉลยเช็คตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนจดบันทึกนะครับ ลงไปในสมุดด้วยนะครับ อาจจะกด pause เอาไว้นะครับ แล้วก็บันทึกให้เรียบร้อยแล้วค่อยกด play นะครับ ข้อแรกครูถามก่อนนะครับ มาพร้อม Are you ready? Again, again. Are you ready? Very good. มา let's go. Do you like science? Do you like science? อ่า ตรงนี้ครับเป็นรูปแบบนี้นะครับ น่าจะตอบว่าชอบนะครับ ถ้าถ้าไม่ชอบจะมีเป็นกากบาทนะครับ อ่า อันนี้ไม่มีเครื่องหมายอะไรทับเลยนะครับ แปลว่าชอบนะครับ เพราะฉะนั้น yes or no ต้องตอบอะไรครับ มา พร้อมกัน three two one อ่า แบบนี้หรือเปล่า อ่า ถ้าตอบแบบนี้เยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เรากด pause เอาไว้แล้วเราบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ มา ถ้าเสร็จแล้วต่อเลยครับ question two นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนถามครูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูจะเป็นคนตอบนะครับ three two one มาถามครูมาเลยครับ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เสียงสูงนิดนึงครับ อ่า เสียงสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็น yes no ไง ใช่ไหมเงี้ยมันจะลงท้ายด้วยใช่ไหมอ่า เสียงสูงหน่อยนะครับ มา again three two one อ่า แบบนี้หรือเปล่าครับ Do you like English? อ่า Do you like English? เออ แบบนี้นะครับ มากูตอบเลยนะครับ ตรงนี้มีเครื่องหมายกากบาทครับ แปลว่าไม่ชอบครับ ไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษ กูตอบเลยนะครับ No, I don't. No, I don't.
อ่าเพราะฉะนั้นหน้าตาแบบนี้ครับ No I don't นะครับกด pause เอาไว้แล้วก็บันทึกลงสมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยกด play ถ้าใครเสร็จแล้วไปกันต่อเลยครับ Question three นะครับ คราวนี้ครูเป็นคนถามแล้วนักเรียนเป็นคนตอบโอเคไหมครับ มาพร้อม ready let's go. Do you like P E? Do you like P E? อ่านะครับเป็นเครื่องหมายกากบาทแบบนี้แสดงว่าไม่ชอบนะครับ เอามาพร้อมกัน three two one อ่าก็คือ no I don't นะครับ แบบนี้หรือเปล่าครับ หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็กด pause แล้วก็บันทึกลงสมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด play นะครับ ไปข้อต่อไปเลยครับ question four ครับ ให้นักเรียนถามครูตอบ โอเคไหมครับ มาพร้อม three two one อ่า อย่าลืมนะครับ six ตัวนี้ขึ้นเสียงสูงหน่อยนะครับ again go อ่า เพราะว่ามันเป็นแบบว่าใช่ไหมอย่างเงี้ย Do you like music ก็คือคุณชอบวิชาดนตรีใช่ไหมครูตอบเลยนะครับ Yes I do. Yes I do. อ่า ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับ Yes I do โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ฝึกถามตอบกันแล้วนะครับว่าคุณชอบวิชานี้ไหม คุณชอบวิชานี้ไหม ชอบ ใช่ ฉันชอบวิชานี้ ไม่ใช่ ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบวิชานี้ อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาคำตอบของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ที่เราได้ไปถามเพื่อนมา มาเขียนนะครับ เป็นประโยคสรุปแล้วนำเสนอในห้องได้รู้ว่าเมเนี่ย เมมันไม่ชอบวิชานี้นะ เมมันชอบวิชานี้อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมครับ อ่า แต่เราไม่ได้อยู่ในห้องเรียน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเพื่อนแบบเพื่อนทิปละกัน เป็นเพื่อนทิปนะครับ เพื่อนทิปเดี๋ยวครูจะกำหนดเพื่อนทิปมาให้เรา แล้วก็ให้เราเขียนสรุปอธิบายนะครับ อ่ามาวิธีการเขียนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการเขียนครับแบบนี้ครับนะครับ หลังจากดินดาเนี่ยถามเมย์แล้วเมย์เขาก็ตอบตอบมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเมย์ก็มาสรุปแบบนี้ครับ พร้อมกันเลยนะครับ เมย์ likes art. She doesn't like maths. May like art. She doesn't like maths. นักเรียนจะเห็นนะครับว่าคำว่า like ตัวนี้นะครับ มันเติม s นะครับ แล้ว does มีคำว่า does ด้วยนะครับ มาเรามาดูทีละตัวนะครับ เมื่อตะกี้เขาถาม you ใช่ไหมครับ ครูบอกว่าจำได้ไหมครับ ประธานนะครับ ถ้าเป็น I you we they ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งครับ ไม่ต้องเติม s หรือ es แต่ถ้าประธานเป็น he she แล้วก็ it นะครับกริยาช่องที่หนึ่งครับ ตามด้วย s หรือ es ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เขาถามตอบเขาใช้ you กับ I เพราะฉะนั้นกริยามันก็เลยไม่ต้องเติมไงครับ แต่ตรงนี้ครับ เมื่อประธานเปลี่ยนเป็น May ครับ May เปรียบเสมือนเป็น she ครับ เพราะฉะนั้น like ต้องเติม s ครับ แล้วเมื่อกี้เขาใช้ do ใช่ไหมครับ ก็ I U V they ใช้กับ do ไงครับ แต่ he she it ใช้กับอะไรครับทุกคนอ่าใช้กับ does นั่นเอง เขาก็เลยเปลี่ยนจาก do เป็น does ไงครับ แล้วก็ n apostrophe t ตรงนี้ก็เป็น not นะครับ ย่อมาจาก not นะครับนี่ย่อมาจาก does not แบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วน like ตัวนี้ไม่ต้องเติมแล้วนะครับ เพราะว่าเรามาเปลี่ยนรูปของ do เป็น does เรียบร้อยแล้วนะครับ like ตัวนี้เราก็เลยไม่ต้องเติมนะครับ วิธีจำครับง่ายๆครับ นี่วิธีจำครับ she likes เติม s แต่ถ้าเป็นปฏิเสธ เรามี doesn't มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น like ตัวนี้ก็ไม่ต้องเติมนั่นเอง เราเติมตรงนี้แล้วเติมที่ do เติม es อ่านว่า does นะครับอ่าแบบนี้เออนะครับมาคราวนี้ถึงอธิบายไปแล้วบางคนก็ยังอาจจะไม่เข้าใจนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมา tell the class นะครับ โดยใช้เพื่อนทิปที่ครูได้เตรียมเอาไว้ให้นะครับ โอเคไป let's go ข้อหนึ่งครับ เพื่อนทิปคนแรกของเรานะครับ ก็คือปีเตอร์นะครับปีเตอร์นะครับ คนนี้คือปีเตอร์นะครับอ่าเรารู้แล้วครับเห็นไหมครับ ว่าปีเตอร์ชอบวิชาอะไรและไม่ชอบวิชาอะไรครับ เขาชอบวิชาอะไรครับ อันนี้ชอบวิชาไทยนะครับ แล้ววิชาที่ไม่ชอบก็คือ science นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองนะครับ ลองสรุปว่าปีเตอร์ชอบวิชาอะไรไม่ชอบวิชาอะไรนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มา ready go อ่า again again โอเคนะครับ ได้แบบนี้หรือเปล่าครับ Peter likes Thai Peter likes Thai เวลาเขียนนะครับ ไทยนะครับ หลายๆ คนเขียนผิดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรานะครับติดว่าถ้าเวลาเขียนประโยคภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับ เป็น capital letter แล้วก็ตัวที่เหลือก็จะเป็น small letter ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ แต่ภาษาอังกฤษบางคำที่มันเป็นคำเฉพาะครับ มันก็จะคำนั้นอะตัวแรกมันจะขึ้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็น capital letter เช่น วิชาภาษาไทยเนี่ยครับ มันเป็นคำเฉพาะครับ ก็คือเวลาเขียนนักเรียนก็ต้องเขียนตัว T พิมพ์ใหญ่นะครับ อย่าไปเขียนตัวพิมพ์เล็กจะไม่ถูกนะครับ อ่าหน้าตาก็คำตอบก็จะเป็นแบบนี้ครับ Peter likes Thai นะครับ ต่อไปครับ วิชาที่เขาไม่ชอบครับ Peter เป็นผู้ชายดูจากรูปก็รู้นะครับ เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราใช้ประธานตัวไหนครับ ในการแทนผู้ชายอ่าก็คือคำว่า he นั่นเองนะครับ มา เพราะฉะนั้นพร้อมกันเลยครับ three two one go อ่า again again อ่าได้แบบนี้หรือเปล่าครับ He doesn't like science. He doesn't like science. อ่าแบบนี้หรือเปล่าครับนักเรียน โอเคนะครับ ถ้าใครจดเสร็จแล้วเราไปดูข้อต่อไปเลยครับ Let's go ต่อไปครับเป็นเมย์ครับอ่าอันนี้เป็นเมย์เป็นเมย์อีกคนหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนเมย์ที่คนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เมย์ที่ตัวอย่างของเรานะครับ <laughs> โอเค มาตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเมย์ชอบวิชาอะไรนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนวิชาที่ไม่ชอบก็คือตรงนี้มา พร้อมกันเลยครับ three two one go อ่า again โอเค ได้แบบนี้หรือเปล่าครับ May likes P E May likes P E อ่าแบบนี้หรือเปล่าประโยคต่อไปเลยครับ May เป็นผู้หญิงครับ ใช้ประธานตัวไหนครับ I U V D he she it นะครับ ในการแทนเมย์ครับ ก็ใช้คำว่า she นะครับ เพราะฉะนั้นมาอ่านพร้อมกัน three two one go ได้แบบนี้หรือเปล่าครับ She doesn't like art. She doesn't like art. อ่าแบบนี้หรือเปล่าครับนักเรียนเออนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็รู้จักการถามตอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราไปถามเพื่อนอ่าถามเพื่อน A นะครับ เราไปถามเพื่อน A เสร็จแล้วเราอยากจะบอกเพื่อน C นะครับ จะบอกเพื่อน C ว่า A เนี่ยมันชอบวิชานี้และมันไม่ชอบวิชานี้อ่าคราวนี้เราก็จะสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับอ่าโอเคนะครับ อย่าลืมฝึกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ It's time up. See you again later. ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ครูด้วยนะครับ บ๊ายบาย.